เรามาเจอกันอีกแล้วสำหรับ part นี้ครับ part ที่ 5 ป่ะสำหรับเกมขโมยอนิเมะนะครับผมก็ยังอยู่ map นี้แหละนะฮะวันนี้ก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการ craft ตัวละครยังไงเล่าสำหรับใครที่รู้แล้วครับก็ ดูได้ <laughs> ถ้าใครไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับการ craft ครับเราเดินมาตรงนี้นี่รูปค้อนเฟืองนะ ปุ๊บมันจะพามาจุด craft ครับผมนี่มันก็จะมีอยู่2อย่างครับมีแบบหน่วยก็จะมีแบบว่าอยากได้ตัวอะไรครับช่องทางนี้เท่านั้นถึงจะได้มานะครับในการ craft นั่นเองอย่างเช่นผมล็อกไปแล้วตอนนี้นะครับผมเล็งไว้3ตัว นี่มีกรมีลีแล้วก็มีราชาแมงมุมมันเป็นแมงมุมหรออย่างเช่นกดไปดูกรนะปุ๊บ นี่ผมใส่ไปแล้วอย่างเช่นใส่กรไป25ตัวแล้ว คิรัว25นะฮะฮิโซกะนะครับ โรบิก้าแล้วก็มีตัวนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยไม่รู้ได้มายังไงนะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับก็แล้วยังมีอีกครับกดมาที่สีฟ้านะฮะ นี่อันนี้โคตรดีในการ craft แบบนี้ก็จะมีอยู่4อย่างก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ ระดับของตัวละครนั่นแหละนะครับถ้าเราอยากได้แบบไวๆในการแบบไม่ต้องรออ่ะก็คือใช้ตัวละครมา craft ได้เลยนะฮะก็มีอยู่4ระดับนะครับผมก็ล็อกไว้แล้ว3อันนะรูปดาวนี่คือการล็อกนะสมมุติยกตัวอย่างตัวตำนานนี้ครับ ถ้าเราแบบขี้เกียจรอครับเดี๋ยวเราจะ craft ให้ดูว่าเป็นยังไงอย่างเจ้าตัวเมื่อกี้นะครับเป็นตัวตำนานนะฮะไม่รู้ว่าเราจะสุ่มได้ตัวอะไรก็คือ unit ที่ใช้นะครับก็จะเป็นระดับ epic นะฮะสีม่วงๆนะฮะแล้วก็ระดับ rare นะครับสีฟ้าอ่ะตัวนี้น่าจะเป็น epic นะครับสีม่วงๆนะฮะระดับ rare ก็เป็นประมาณนี้นี่สีฟ้าๆนะฮะมันก็คือ2ระดับนี้นะครับสะสมปุ๊บเพื่อที่จะลุ้นการเป็นตำนานหรือการ craft เป็นระดับตำนานนะครับผมก็จะกดสร้างไปครับใช้เงิน 100K ปุ๊บอ้าวได้มาแล้ว ก็มีชื่อขึ้นเมื่อกี้แหละแล้วก็มาดูกันว่าเราได้ตัวอะไรมาครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้นี่พอมันเป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยไปกด ลงฐานเรานะครับเดี๋ยวเราสะสมไว้ก่อน ทีนี้มาดูตรงนี้ครับนี่คือตารางที่แบบว่าอนิเมะที่แบบแต่ละระดับจะออกมานะครับจากไอ้ตรงนี้นะฮะตรงถ้ำนี้เรียกว่าอะไรวะอย่างเช่นอันนี้นะครับ2อันนี้นะครับที่ยังไม่ได้กดให้ดูนะฮะก็จะ ผมอยากได้เป็นระดับแบบกรอบลุ้งนะก็มาดูว่าไอ้กรอบลุ้งเนี่ยถ้าเราไม่ craft เอาอ่ะมันจะออกมาภายใน เนี่ยมันก็จะนับอยู่ครับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเช่นตัวตำนานเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นตัวสีข้างบนนี้นะครับสีทองทองนะส่วนอันนี้ครับนี่ที่สร้าง 1M นี้ก็คือจะเป็นแบบว่า ระดับแบบโหดเลยนะฮะ ระดับพระเจ้าด้วยแหละเนี่ย ระดับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับนี่ครับระดับแบบว่าถ้าจะอัปเกรดเป็น กรอบลุ้งนะฮะมาดูกันว่าใช้อะไรบ้าง นี่นะฮะก็ใช้ระดับ Epic แล้วก็มีระดับตำนานด้วย6ตัวนะฮะซึ่งผมก็ตุนไปแล้วในฐานนะอันนี้ อ่ะกลับมาที่ฐานครับเราก็ตุนเอาไว้แล้วเพื่อทำ วิธีการนี้ให้ดูนะฮะมาขั้นนี้ก่อนแล้วกันนะครับกรอบรุ้งนะครับเพื่อที่จะส่งต่อไปอีกขั้นหนึ่งครับที่แบบสูงกว่านะอย่างอันนี้ ก็จะใช้กรอบรุ้ง6ตัวเห็นไหมเดี๋ยวเรามาทำอันนี้ก่อน เราก็จะเหลือตัว ระดับตำนานครับผมก็จะคัดตัวนี้ไปแล้วกัน ชิงนี่ทีนี้เราก็ครบแล้ว แล้วเราก็สร้างเลยกดสร้าง มาแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจว่าใครนะเดี๋ยวเราค่อยเสกออกมามาดูอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับระดับสูงขึ้นมาหน่อยแล้วเขาก็จะถามหากรอบรุ้งแล้วเดี๋ยวผมจะยัดไปเลยเฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงขอคั่นเวลาโอ้โห 2B โคตรแพงเลยครับ มันเก็บตังค์ไม่ถึงเลยจะได้จำไว้ว่านายก็ออกมาเหรอ อุ้ย Solo Leveling ปะตัวโกงเอาแหละฮะยังเหลืออีกหนึ่งขั้นครับผม แบบศักดิ์สิทธิ์นะ ถามหากรอบรุ้งอีก3เท่านั้นเองเราก็จะเอา ออไหมนะฮะ ไปเลยเข้าไปเลยไปย่อย งั้นเราก็ craft กรอบรุ้งเพิ่มไป let's go อ่ะมีที่ว่างเดี๋ยวเอาตัวที่แบบอยู่ในโกดังมาใช้แล้วกัน นี่เลย ถอนครับแก๊งกรอบทอง ถือว่าแบบ ให้หลักร้อยฮะต่ำกว่าร้อยนี่คือก็แย่แล้วแหละนะฮะแบบว่าได้ตังค์อะนะครับไม่ต้องไปเสียดายย่อยไปเลย6ตัวครบ เหลือ epic แป๊บหนึ่ง ปิงเจาะปิงปิงถ้างั้นเรามาเสกก่อนละกันมาตัวอะไรครับอุ้ยโอ้โห พี่หัวแดง โกจาอันนี้ตำนานปะ นี่แหละฮะประมาณนี้ครับ craft มาแล้วนะฮะก็ลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไรแต่ว่ายังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวผมจะต้องทำตัวอันนี้ต่อโอเค2พอดีเลยว่ะ ครบแล้วและสุดท้ายครับนี่ขั้นนี้แบบว่า พอไหวอะทำพอไหวอะขั้นเนี้ยขั้นสูงสุดนะแต่ถ้าขั้นนี้เลยครับนี่ระดับ25ใช้ 25M เนี่ย โอ้มันโหดไปมันแบบ มันถามหาบอส3ตัวนะฮะ เนี่ยอย่างเช่นบอส อันนี้ไม่กดไม่ได้กดไม่ได้เดี๋ยวระเหยอ่ะแบบตกจากบอสอะเป็นแบบ วิธีการตกจากบอสแล้วก็มีแบบ ระดับกรอบขาวเนี่ย10ตัวครับผมยังไม่กล้าทำเพราะว่า ผมต้องปั๊มตังก่อนไงนี่มันอยู่โซนนี้เนี่ยไอ้พวกแก๊งเนี่ยกรอบขาวกับบอสเนี่ยเห็นไหมยังไม่กล้าทำครับดังนั้นเรามาสร้างตัวสุดท้ายดีกว่านะครับผม 1M ไปเลย อุ้ยได้ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยเขาคือใครอ่ะโอเด้ง <laughs> วันพีซป่ะใช่โอดิน อุ้ยนี่แหละฮะก็ประมาณนี้เป็นไงวิธีนี้เจ๋งเป้งป่ะเฮ้ยในกระเป๋าผมเหลืออีกตัวหนึ่ง อ๋อทรังแบบตำนานสินะและใคร craft อย่าลืมดูดัชนีด้วยครับว่าคุณได้ตัวใหม่มายังและขอแก้ข่าวนิดนึงนะฮะผิดพลาดทางเทคนิคการพากย์ <laughs> ไอตัวนี้ผมเคยบอกว่ามันคือมาดาระใช่ปะแต่จริงๆมันคือรุ่นที่1สับสนนิดนึงครับชุดมันคล้ายๆกันส่วนมาดาระผมก็ได้มาแล้วนี่มันเป็นอย่างนี้ แต่ย่อยไปแล้วแหละ <laughs> เฮ้ยหนวดขาวนี่เก็บเศษเสี้ยวครับ โอเคทิ้งท้ายด้วยเดี๋ยวเหลือ2ที่นี้เดี๋ยวเราจะรอตัวที่มันจะออกมาจากถ้ำดูเอานะว่าจะได้ตัวอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมจะรอ2ตำแหน่งกลางแล้วกันกรอบลุงกับระดับ พระเจ้าว่าจะเป็นตัวอะไรให้กดนะบางทีก็แพงเกินเวอร์ก็ตังก็ไม่ถึงเหมือนกันฮะ แกใกล้ออกมาแล้วสินะเจ้าตัวกรอบลุง ความโศกเศร้าในตำนานแกจะเป็นตัวอะไรไม่ใช่ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวถัดไปแน่ๆเลย เฮ้ยโห7 บาทยังไม่มีครับโอ้โหเก็บเลย <laughs> พยา เมดิโอดัส ฉันได้มาแล้ว เฮ้ยโอ้โหออกมาตอนไหนเนี่ย ชิบหายแล้วผมไม่มีตังค์พอที่จะซื้อดิ <laughs> นายไม่ใช่ตัวที่จะออกมาหรออุ้ยออกมาก่อนเลยแต่ตังค์ไม่ถึงครับเสียดายมาก จะได้จำไว้ว่านายแพงมากอย่างเมื่อกี้ก็คือตัวอย่างครับถ้าเกิดว่ามีตัวออกมาแล้วเราซื้อไม่ได้เราจะเจ็บใจทันทีใช่ไหมรู้สึกอย่างนั้นปะ <laughs> เสียดายปะดังนั้นเราต้องปั๊มตังค์ไว้ด้วยครับเป็นสิ่งที่ดีงามนะ เฮ้ยมันออกมาแล้วโอ้โหนายคือตัวนี้หรออ่ะ ตัวสุดท้ายที่ฉันรอ มีแล้วว่ะโทษที <laughs>